ก็กลับสวัสดีชาวสก้าทุกคนครับอยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้ก็อัปเดตกันนะอาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะครับก็ในส่วนของ creator จัดให้นะแจกใหญ่สุดสัปดาห์นะครับเล่นกับเพื่อนไม่เสียดาวนะรู้สึกว่าจะเล่นได้สูงสุด3เกมนะครับที่ไม่เสียดาวนะเห็นไหมเขาบอกว่าเอฟเฟกต์ป้องกันดาว3ตาแรกที่แพ้ ในช่วงเวลาวันที่30 มกราคม69ถึงวันที่1 กุมภาพันธ์69นะครับ ถึงประมาณ 5:59 เนาะไอเทมนี้จะจุกใช้และหายไปไปเองอัตโนมัตินะครับก็สั้นๆก็คือ เป็นไอเทมอัตโนมัติเนาะก็อย่ามารับประกันแล้วก็ได้ส่งลูกแก้วนะ ลูกแก้วแดงก็แจกฟรีนะครับซึ่งลูกแก้วแดงผมมีเยอะแล้วนะ ประมาณนี้ แล้วก็ ไม่ได้แย่ก็ถือว่าโอเคแล้วในส่วนของบันทึกการเดินทางของคู่หูนะครับ ก็นะ ผมว่า <laughs> น้องน่ารักมากเลย ใครมีชุดแมวพึ่งแล้วบ้างเอามาแอคผมได้นะ โห โทษเรื่องเสียงนะครับเพราะว่า อะไรอ่ะ การเตรียมตัวก่อนออกเดินทางเหรอ เฮ้ย ยามหิวสิ เฮ้ย นอน ขู่กำลังเดินทางจะกลับมาในอีก24 ชั่วโมง อ๋อเรามีตัวเร่งเวลาไหนลองดู อ๋อตัวเร่งเวลาใช้ได้ มันเร่งได้แค่60 นาทีเหรอ คือหนึ่งใบ มันเร่งได้ อ๋อ60 นาทีก็น่าเป็นกิจกรรมนะครับก็เนี่ยรับฟรี300ไอ้นี่นะครับ Spirit Orb นะก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันครับผมว่าไม่แย่นะเป็นกิจกรรมที่ดี สำหรับใครที่จะเอา skin เอา Spirit Orb ไปแลก skin นะ คร่าวๆมานี่เสียงว่าจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะ ขอโทษในเรื่องนี้ด้วยนะครับคร่าวๆมานี้แล้วก็เรามาพูดคุยในส่วนของ skin ที่ bug กันไหมเพราะเหมือนกับว่า เห็นแบบว่ามันมีการ bug ราคาเกิดขึ้นนะครับก็แต่วิ่งไฟปะผมไม่แน่ใจนะ
領域展開。
skin นี้ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับตอนนั้นเอารหัสเพื่อนถ่ายนะก็แต่
無料。
skin เนี้ยผมได้ใน Mystery Box นะ เหมือนกับว่ามันจะมีดรา ม่าเรื่องราคา <laughs> เอาสรุปเขาไม่ดึงคืนกันเหรอ
As long as I breathe, Kunlun shall not fall.
หรือยังไง แต่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมก็เก็บทูเลนบางส่วนนะอย่างโกโจก็เก็บนะ
いいね。楽しい地獄。
ก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ เราที่ล็อกเก็ตป่ะในส่วนของ skin ROE ป่ะใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้นะ
จงหนีไปซะ
อันนี้ไฟโทนแชมเปี้ยนนะครับผมมีทุก
อย่าให้ฉันจับได้ละ
skin นะ เพราะผมเติมผมรัก ROE นะครับ skin นี้ป่ะ
จงหนีไปซะ อย่าให้ฉันจับได้ละ
บางคนเขาได้100คูปองใช่ป่ะกับบางคนเขาได้1คูปองใช่ไหม มันคือลดราคาจริงๆหรือมันคือ bug อ่ะก็ไม่รู้สิก็ ผมไม่ติดนะ ถ้าสมมติว่าราคามันเหลือประมาณสัก100ปองแล้วคนทั่วไปสามารถซื้อเล่นได้อ่ะ ผมไม่ติดนะเว้ยเขาถือว่า skin นี้มันก็นานระดับหนึ่งนะเพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ skin นี้จะมาก่อน
จงหนีไปซะ
อันนี้ Aquatic Charisma ผมจำได้
กรงเล็บมังกร
แล้วก็จะมี Rowdy Rocket
ฉันจะบดข ยี้ ไม่ให้เหลือซากเลย
ใช่ไหม แล้วก็มี Star Seeker Star Seeker ก็จะมาช่วงหลังละ ก่อนที่
จงหนีไปซะ
จะเป็น skin สุดท้ายเป็น FMVP
อย่าให้ฉันจับได้ละ
ของ RE นะครับก็ skin นี้เป็น skin สุดท้ายของ RE นะที่มาจริงๆมันมีอีก skin หนึ่งนะที่เป็นของฝั่งไต้หวันนะครับเป็นนกนางแอ่นมั้งผมจำไม่ได้อะ แต่เขายังไม่เอาเข้าไทยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน คร่าวๆมานี้กันนะครับในส่วนของ จะเรียกว่า bug ไหมไม่รู้สิก็ แต่ได้ก็โอเคนะผมไม่ติดนะ เพราะว่า คนที่เติมก่อนก็ได้เล่นก่อนไปแล้วก็ผมว่าก็คง หลายๆคนก็น่าไม่น่ามีปัญหาใช่ไหม ให้คนอื่นได้เล่นด้วยอันนี้ผมว่าดี นะเพราะว่า RE ก็เล่นยากอยู่ <laughs> RE 2 Lane นี่เล่นยากอยู่ต้องฝึกนิดนึง คร่าวๆอยู่ประมาณสัก15ดาวนะก็ไม่ค่อยได้ปั้นเยอะนะครับจริงๆก็ เล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวรอจริงๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก้ามันกลับจากทำงานเดี๋ยวก็ค่อยลงแรงกันยาวๆครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงไป จ้าเน่ปัตตาเน่จะดึงอะไรแล้วนะกดซัมนาบาย ส่วนนี้ ก่อนจากไป คุณดูน้องแมวผม <laughs> เฮ้ยก่อนจากกันไหนๆก็จะทำให้คลิปมันยาวละ เรามาสุ่มกันดีกว่าไหม สุ่มน้องแมวกันดีกว่าไหมทุกคน เสียงผมอยู่ในจมูกเยอะเกินอ่ะ ผมเจ็บจมูกแล้วเนี่ย อันนี้กระเป๋าผมนะครับมันจะมีอันที่ผมยังไม่มีเหมือนกันนะแล้วก็ได้โปรดนะครับอย่าลืมกดรับนะครับของท่านนะครับอันไหนที่ยังไม่มีนะครับไม่งั้น มันจะซวยนะครับ <laughs> ไปซุ่ม โอ้โห <coughs> ก่อนจากกัน ผมน่าจะสุ่มได้สูงสุด8อีก2อันเนี่ยเก็บไว้เผื่อเอาไว้ มีม โอ้ผมอยากได้แมวออปาก้า ผมใช้แมว ผึ้งนานมากนะเพราะแมวผึ้งเป็นระดับสีทองนะครับ ก็เลยแบบว่าใช้ได้นานนิดนึง <laughs> นะคิดว่านานนิดนึงก็ลากยาวหน่อย นี่อะไรแกร็บบีโคเชอร์โกเตดโกเตดโกเตด ภาษาอังกฤษแข็งแรงซะด้วยสิเราอะ ยินดีด้วย มาสุ่มกันยาวๆ จริงๆอะผมอยากดอง ไอ้นี่ไว้เยอะๆนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีหมดวันหมดเขตป่ะแต่ไม่น่านะ ภารกิจแบบนี้เข้ามาก็ไม่น่ามี โอ้เจ๋งเขาขายชุดแรกกันนี่ใช่ปะ เขาขายชุดแรกกัน60 100นึงนี่ ในกลุ่มอะ ทำไม พวกเธอดวงไม่ดีกันขนาดนั้นเลยเหรอยินดีด้วยคุณได้รับ แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครใช้แมวผึ้งนะ ในเซิร์ฟน้อยมั้ง ไม่รู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้สุ่มกันหรือเปล่า ก็ในกระเป๋าเราก็ <laughs> มีซ้ำเยอะอยู่นะ เข้ามานี้กันนะครับก็ อย่าลืมมาสุ่มกันในส่วนของแมวนะมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับจริงๆในร้านค้าจริงๆอะผมอยากจะอัปเดตมากนะแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแต่ต้องรอเดือนหน้านะเพราะใกล้จะเดือนหน้าแล้วก็ประมาณนี้กันนะครับก็ แล้วเจอกันเจเนปัตตาเดอย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe บายก็ในส่วนของ ผมลืมบอก แลก skin นะครับก็สามารถแลกได้นะในส่วนของคลิกซี่ ไวเลตแล้วก็วูคองครับในส่วน ultimate เนาะใช้ในส่วนของลูกแก้วแดงแลกได้นะครับผมมีอยู่7ลูก นั่นแหละแลกไม่ได้สัก skin เศร้า <laughs> ไป จ้านี่